สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม AFK Journey ครับ คือในตอนนี้เนี่ย ไอ ดี ของผมยังไม่มีไรเนียนะครับ แต่ในขณะที่กำลังศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประกอบการตัดสินใจว่าตัว Celestial Hypergian ตัวต่อไปที่เราจะทำเนี่ยจะเป็นตัวละครนี้ไหม บวกกับช่วงนี้นะครับผมก็กำลัง test อะไรหลาย ๆ อย่าง เพื่อเตรียมข้อมูลให้พร้อมกับการทำรีวิวซินแบดก็เลยเกิดเป็นคำถามขึ้นมาครับ ว่าในตอนนี้เนี่ยตัวละครสาย support ที่เน้นในเรื่องของการเอาไปใช้ทำคะแนนบอส ซึ่งเด่น ๆ ตอนนี้เนี่ยก็มี สาม ตัวด้วยกัน นั่นก็คือไรเนีย มิโคล่า แล้วก็ซินแบด สามตัวละครนี้มีจุดเด่นแล้วก็ข้อแตกต่างกันยังไงบ้าง และไหนๆผมก็ทำข้อมูลชุดนี้ขึ้นมาเพื่อประกอบการตัดสินใจให้กับตัวเองแล้วก็ทำเป็นคลิปวิดีโอเผื่อที่ใครที่สนใจเรื่องนี้เหมือนกัน จะได้เอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจได้ด้วย ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาหลักของเรากันในวันนี้สำหรับใครที่เล่นเกม AFK Journey แล้วก็ลองมองหาร้านที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ ก็ขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop มีบริการเติมทุกแพ็คของเกม AFK Journey เลยแหละครับ ราคาเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นก่อนจะเติมก็สามารถที่จะเช็คราคาด้วยการสอบถามแอดมินที่หน้า Facebook Fanpage หรือว่า Official ไลน์ แอดของ Elastic Shop ก่อนนะครับเรามาเริ่มกันกับตัวละครแรกครับ นั่นก็คือไรเนีย อย่างที่บอกไปครับว่าผมเนี่ยยังไม่ได้มีตัวละครนี้ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่จะพูดต่อจากนี้เนี่ยก็เกิดจากการศึกษาหาข้อมูลของตัวเองเท่านั้น ซึ่งถ้าตกหล่นในส่วนไหนไปเนี่ยก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ โดยสำหรับไรเนียเนี่ยในแง่ของการเอาไปใช้สู้กับบอสนะครับก็จะมีความสามารถในการมอบ buff ให้กับตัวละครที่อยู่ในทีมไปพร้อมๆกับการมอบ debuff ให้กับศัตรู เริ่มต้นกันกับความสามารถแรกนั่นก็คือ Passive Skill ที่เมื่อศัตรูเนี่ยมีพลังชีวิตเหลือน้อยตามที่กำหนดนะครับไรเนียจะมีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิต แล้วก็มอบพลังงานให้กับตัวละครในทีมเนี่ยเป็นจำนวนหนึ่งครั้งด้วยกัน ซึ่งความสามารถนี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการ boost damage ทางอ้อมให้กับตัวละครที่อยู่ในทีมนะครับ การที่ตัวละครเหล่านั้นได้รับพลังงานที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ก็จะทำให้สามารถใช้ Ultimate Skill เนี่ยได้ไวเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เพิ่มเยอะแยะมากมายอะไรก็ตามทีนะครับ ทีนี้ครับเมื่อเราเนี่ยทำการอัปเกรดไรเนียมาที่ระดับตำนานบวกนะครับไรเนียเนี่ยก็จะมีความสามารถในการ boost damage โดยตรงให้กับตัวละครที่อยู่ในทีมเลย นั่นก็คือการเพิ่ม base ATK ให้นะครับเป็นจำนวนสูงถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ไปพร้อมๆกับการลด base ATK ของศัตรูลงด้วยเป็นจำนวน สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับสำคัญเลยคือช่วงที่ทำการอัปเกรดไรเนียมาที่ระดับเทพนิยายบวกครับไรเนียเนี่ยจะมีความสามารถในการทำให้ศัตรูนะครับได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเท่ากับว่าทุกตัวละครที่อยู่ในทีมนะครับหากไปทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูตัวนั้น ก็จะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และการอัปเกรดอาวุธนะครับไปที่เลเวลสามก็ยังจะทำให้ตัวละครที่อยู่ในทีมเนี่ยได้รับ buff ที่จะได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีนะครับลดลงไปจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ สุดท้ายเลยก็คือความสามารถหลังจากที่ทำการอัปเกรดไปที่ระดับเลอเลิศบวกนะครับไลเนียเนี่ยจะมีความสามารถในการเพิ่ม base เอ ที เค เพิ่มได้มากยิ่งขึ้นอีกนะครับเป็นจำนวน สี่เปอร์เซ็นต์ ให้กับ หนึ่ง ตัวละครที่ตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดครับ ดังนั้นถ้าจะให้สรุปแบบเข้าใจง่ายๆนะครับไลเนียเนี่ยจะมีความสามารถในการ boost เอ ที เค ให้กับ หนึ่ง ตัวละครที่อยู่ในทีมนะครับเป็นจำนวนสูงถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน มีความสามารถในการ boost พลังงานนะครับเป็นจำนวน ห้าสิบ หน่วย และก็ยังทำให้ตัวละครเนี่ยได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีลดลงเป็นจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำคัญเลยนะครับก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ภาพรวม damage ของทุกตัวละครที่อยู่ในทีมเนี่ยสามารถเพิ่มขึ้นได้จากในส่วนของตรงนี้นั่นเองแหละครับ มาต่อกันกับอีกหนึ่งตัวละครที่ในตอนนี้เนี่ยผู้เล่นก็หยิบไปใช้งานในการทำคะแนนบอสเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับนั่นก็คือมิโคล่านั่นเองโดยสำหรับความสามารถแรกนะครับที่จะช่วย boost damage ให้กับทีมก็จะมาจากตัว Ultimate Skill ครับที่จะช่วยเพิ่มความไวขึ้นมาเป็นจำนวน สี่สิบ หน่วย ไปพร้อมๆกับช่วยเพิ่มพลังป้องกันการโจมตีระยะไกลนะครับเป็นจำนวน สิบ หน่วยด้วยกัน ทั้งนี้นะครับด้วยความที่ระยะของ buff เนี่ยมันไม่ได้กว้างมาก เพราะฉะนั้นตัวละครที่มักจะได้ buff ส่วนใหญ่จาก Ultimate Skill นี้เนี่ยก็มักจะเป็นตัวที่เน้นสร้างความเสียหายระยะประชิดนะครับต่อมานะครับก็คือ Active Skill ส่วนนี้เนี่ยถือว่าเป็นส่วนที่ช่วย boost damage ได้ดีที่สุดในบรรดาทุก skill ของมิโคล่าแล้วนะครับโดยความสามารถเนี่ยก็คือหากตัวละครที่อยู่ในทีมของเรานั้นมากกว่าตัวละครของฝั่งศัตรูนะครับก็จะเกิด buff พิเศษที่จะช่วย boost base เอ ที เค นะครับให้กับทุกตัวละครที่อยู่ในทีมเลยเป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับส่วนตัว Passive Skill เนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการ boost damage เท่าไหร่ แต่ว่าจะเน้นไปที่เรื่องของการทำให้ตัวละครที่อยู่ในทีมนั้นยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น จากการเพิ่ม def กายแล้วก็ def เวทนะครับให้กับตัวละครที่อ่อนแอที่สุดในช่วงระยะเวลานั้นส่วนอีกหนึ่ง skill นะครับหลังจากที่เราทำการอัปเกรดมิโคล่ามาที่ขั้นเทพนิยายบวกเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มพลังกายนะครับส่วนนี้เนี่ยจะทำให้ตัวละครที่ได้รับ buff นี้สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้ดีขึ้น รวมไปถึงถ้าได้รับโล่เนี่ยก็จะหนาได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยนั่นเองโดยภาพรวมแล้วเราก็จะเห็นได้ว่ามิโคล่านั้นมีความสามารถทั้งในเรื่องของการ boost damage ให้กับตัวละครที่อยู่ในทีม รวมไปถึงทำให้ทีมเนี่ยถึกได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นจากการ boost ค่า P-Def แล้วก็ M-Def ให้ แถมให้อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่ได้ใส่เข้ามาในตารางนี้ นั่นก็คือการเพิ่มพลังป้องกันการสร้างความเสียหายระยะไกลจากศัตรู ทั้งนี้พอเอาไปเปรียบเทียบกับไลเนียเนี่ยสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือมิโคล่าเนี่ยจะเน้นไปที่เรื่องของการ buff ทีมครับในขณะที่ไลเนียนั้นก็จะมีทั้งความสามารถในการ buff ทีมแล้วก็มอบ debuff ให้กับศัตรู ลงรายละเอียดเพิ่มเติมกันอีกสักหน่อย ไลเนียเนี่ยมีความสามารถในการ boost เอ ที เค ให้รายตัวก็จริง แต่อย่าลืมนะครับว่าโดยปกติแล้วเราก็มักจะต้องมีตัว Main ดี พี เอส ในทีมเนี่ยเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้น ดังนั้นนะครับการที่จะ boost damage ให้กับตัวละครนี้เพียงแค่ตัวเดียวเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่ถึงแม้ว่าหากเราต้องการที่จะให้ทุกตัวละครที่อยู่ในทีมนะครับสร้างความเสียหายได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ไลเนียเนี่ยก็ยังมี buff ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีเพิ่มมากยิ่งขึ้นอยู่ดี แต่โดยภาพรวมแล้ว mikola ก็ยังคงเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าสนใจในการหยิบมาใช้ในการ boost damage ทีมนะครับ เพราะนอกจากจะมีความสามารถในการ boost damage ให้กับทุกตัวละครที่อยู่ในทีมแล้ว ก็ยังจะช่วยเพิ่มความไวในการโจมตีให้ได้อีกด้วย คือโดยปกติเนี่ยเท่าที่ดูมาผู้เล่นก็จะไม่ค่อยเลือกกันอยู่แล้วครับ ว่าจะหยิบไลเนียหรือว่า mikola ตัวใดตัวหนึ่งมาใช้งาน แต่ในทางกลับกันก็มักจะเลือกที่จะใช้ทั้งสองตัวละครนี้เนี่ยไปพร้อมๆกันมากกว่าครับ แล้วก็มาถึงตัวละครที่สามนะครับ เป็นตัวละครใหม่ล่าสุดเลยที่มีความสามารถค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับไลเนียพอสมควร ทำให้หลายๆคนนะครับตั้งคำถามว่าสามารถที่จะหยิบมาใช้งานแทนไลเนียได้หรือไม่ นั่นก็คือซินแบดนั่นเอง โดยสำหรับตัวละครนี้นะครับหลักๆเนี่ยก็จะเน้นไปที่เรื่องของการมอบ debuff ให้กับศัตรูครับ โดย Active Skill เนี่ยจะทำให้ซินแบดมีความสามารถในการที่จะประเมินความสามารถของศัตรูนะครับ โดยศัตรูตัวไหนที่สร้างความเสียหายได้มากสุดในช่วงระยะเวลานั้น ก็จะถูกติดเครื่องหมายผู้โจมตีไป ส่วนศัตรูตัวไหนนะครับที่รับ damage เยอะสุดในช่วงระยะเวลานั้นนะครับก็จะถูกติดเครื่องหมายผู้ป้องกัน ทั้งนี้นะครับศัตรูที่ถูกติดเครื่องหมายผู้โจมตีเนี่ยก็จะถูกลด เอ ที เค ลงสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ศัตรูที่ถูกติดเครื่องหมายผู้ป้องกันก็จะได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแหละครับ ทีนี้เรามาดูความสามารถหลังจากที่ทำการอัปเกรดซินแบดมาที่ระดับเทพนิยายบวกนะครับ คือซินแบดเนี่ยจะมีความสามารถในการที่จะประเมินศัตรูมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าศัตรูที่ติดเครื่องหมายผู้โจมตีเนี่ยเป็นตัวละครที่เน้นสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติ ก็จะถูกลดความเร็วในการโจมตีลง แต่ถ้าศัตรูตัวนั้นนะครับเน้นใช้ skill ในการสร้างความเสียหายเป็นหลัก ก็จะถูกลดความสามารถในการฟื้นฟูพลังงานลง ส่วนศัตรูที่ถูกติดเครื่องหมายผู้ป้องกันนะครับ หากสามารถยืนรับ damage ได้ดีจากการฟื้นฟูพลังชีวิตอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะถูกลดพลังกายที่มีผลต่อการฟื้นฟูพลังชีวิตและประสิทธิภาพของโล่ลงนะครับ หรือถ้าศัตรูตัวนั้นนะครับยืนรับ damage ได้ดีจากความสามารถในการลดความเสียหายที่ได้รับลงเนี่ยก็จะถูกลดพลังป้องกันเวทแล้วก็พลังกายภาพลงนั่นเองแหละครับ ทีนี้นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสในส่วนของการอัพเลเวลของอาวุธกันบ้างนะครับ ในช่วงเลเวลสามเนี่ยถ้าศัตรูนะครับถูกติดเครื่องหมายผู้โจมตี หรือผู้ป้องกันซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับผู้โจมตีเนี่ยจะถูกลด เอ ที เค มากขึ้นนะครับเป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้ป้องกันนั้นก็จะได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วยเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเลเวลสี่นะครับการลด เอ ที เค ของผู้โจมตีเนี่ยก็จะเพิ่มได้มากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ในขณะที่ผู้ป้องกันนั้นก็จะได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวนสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแหละครับ ทีนี้พอเราเอาซินแบดเข้ามาใส่ในตารางเนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดเลยครับว่าพอเอาไปเปรียบเทียบกับไลเนียแล้วก็มิโคล่าแล้วซินแบดเนี่ยไม่ได้มีความสามารถอะไรในการซับทีมเลย แต่ว่าจะเน้นไปที่เรื่องของการ debuff ศัตรูนะครับซึ่งก็จะทำให้ตัวละครที่อยู่ในทีมของเรานั้น สามารถสร้างความเสียหายได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น จากการที่ทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีมากยิ่งขึ้น อีกทั้งก็ยังจะทำการลดพลังโจมตีของศัตรูเหล่านั้นลงได้อีกด้วยนะครับก็จะทำให้ทีมของเราเนี่ยยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตัวเลขในตารางเนี่ยดูเหมือนว่าจะเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับ แต่อย่าลืมว่า debuff นี้มันมีระยะเวลาจำกัดครับ และการที่ซินแบดเนี่ยจะทำการติด debuff ครั้งใหม่ให้กับศัตรูก็จะต้องใช้ระยะเวลาในการ set up ที่ หก วินาที มันก็เลยทำให้ภาพรวมในการ boost damage ทีมนั้นดูไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับไลเนียแล้วก็มิโคล่าที่ระยะเวลาของ buff นั้นจะอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบการต่อสู้นั่นเองครับ จริงๆ มันยังมีปัจจัยอื่นๆ อีกนะครับที่จะต้องเอามาประกอบการตัดสินใจ อย่างเช่นในตอนนี้เนี่ยตัวละครที่มักจะมี potential ในการเอามาทำคะแนนบอสเนี่ยก็มักจะเป็นตัวละครจากสังกัดมอนเลอร์ ดังนั้นการที่เราใส่มิโคล่าเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้ buff สังกัดเนี่ยดีได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น หรือแม้กระทั่งอย่างไรเนียนะครับที่เป็นตัวละครจากสังกัดไฮเปอร์เจียนที่มีความสามารถในการที่จะประกอบเข้ากันกับสังกัดอะไรก็ได้เนี่ยส่วนนี้ก็จะสร้างความได้เปรียบให้ได้เหมือนกัน อีกเรื่องนะครับที่จะไม่พูดถึงเลยก็คงจะไม่ได้ นั่นก็คือความสามารถของบอสแต่ละตัวนั่นเองครับที่จะแตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นแล้วตัวละครที่จะต้องเลือกหยิบมาตีบอสแต่ละตัวเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยตามความเหมาะสม เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีทุกตัวละครแหละครับ เพราะถ้าจะให้ผมมาตัดสินว่าตัวละครไหนดีเป็นอันดับ หนึ่ง สอง สามเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สักทีเดียวนะครับ เพราะอย่างในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มีทุกตัวละครอยู่ในมือนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีวิธีการ test เชิงปฏิบัตินะครับให้เห็นตัวเลขแบบชัดๆทำได้มากสุดเนี่ยก็แค่มานำเสนอในเชิงทฤษฎีแบบนี้นั่นเอง เอาไว้ให้คนดูเนี่ยไว้ใช้ประกอบในการตัดสินใจอีกทีหนึ่งแต่สำหรับใครนะครับที่อาจจะมีประสบการณ์ในการใช้งานทั้ง สาม ตัวละครนี้แล้ว มีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย ไม่แน่นะครับข้อมูลที่นำมาคอมเมนต์เนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นคนอื่นๆก็ได้ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK Breaker Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ